เมื่อ สองสาม วันก่อน เราเพิ่งได้เล่น WoLong ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม WoLong Fallen Dynasty เพิ่งเล่นจบไปไม่กี่วัน ตอนแรกเรากะจะข้ามเกมนี้ไปเพราะว่าเพิ่งเล่นเทมนิเซีย ก็เลยอยากจะพักเกมแนว Souls-like ไปสักหน่อย แต่พอได้ลอง demo ตัวสุดท้ายที่ เปิดให้เล่นก่อนเกมจะวางขาย เราก็ติดใจ รู้สึกว่าระบบ combat ของเกมนี้สู้สนุกมือมากๆ มียิงคาถาใส่ศัตรูได้ด้วย สุดท้ายก็ไม่รอดพอเกมออกก็จัดไปตามระเบียบ เล่าเนื้อเรื่องให้ฟังนิดนึง เอาแค่ช่วงต้นๆ ให้พอเข้าใจบริบท เกมนี้ใช้ฉากหลังเป็นเรื่องราวของสามก๊กในช่วงกบฏโพกผ้าเหลือง ตอนนั้นขุนพลหลายๆคนกำลังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว พยายามกอบกู้บ้านเมืองกันอยู่ เรื่องเริ่มต้นในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ถูกพวกกบฏโพกผ้าเหลืองเนี่ยบุกโจมตี แล้วก็มีนักรบนิรนามเข้ามาช่วยชายตาบอดคนหนึ่ง ขณะที่กำลังจะถูกลุมฆ่า พอช่วยเสร็จนักรบนิรนามเองก็ถูกลอบโจมตีแล้วก็สลบไป หลังจากนั้นก็เข้าสู่เมนูสร้างตัวละคร ฮ่าฮ่าใช่แล้ว นักรบนิรนามคนนั้นก็คือผู้เล่นนั่นแหละ แล้วพอเราตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็จะพบว่ามีเครื่องรางที่สามารถในเกมใช้คำว่า Divine Beast สามารถเรียก Divine Beast เหล่านี้เข้ามาช่วยต่อสู้ได้ ตัวเราก็จะได้ออกเดินทางไปร่วมสู้กับเหล่าขุนพลในตำนานของสามก๊กหลายคน ซึ่งในตัวเกมได้ใส่เรื่องราวของอสุรกาย ปีศาจเข้ามาด้วย ก็ตามฉบับทีมพัฒนาเข้าเลย คล้ายๆกับเกมก่อนๆหน้าอย่างนิโอ ส่วนที่มาของพวกมันนั้นก็ จะเป็นยังไงแนะนำให้ไปลองเล่นกันดู ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเกมนี้เอาสามก๊กมาตีความใหม่ได้สนุกดี บทบาทใหม่ๆที่ถูกเพิ่มเข้ามา ทำให้หลายๆตัวละครเนี่ย มีความเท่เพิ่มขึ้นเป็นกอง แต่ว่าบางตัวเนี่ยอาจจะจืดลงไปแบบไม่น่าจดจำเท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละ สามก๊กมีตัวละครเยอะมาก คงจะหาจุดเด่นให้ทุกตัวละครเท่าๆกันไม่ไหวหรอก แต่ถึงจะมีการตีความแบบใหม่ เส้นเรื่องก็ยังคงอ้างอิงความเป็นไปตามแบบสามก๊ก ใครที่พอรู้เรื่องราว ก็อาจจะพอคาดเดาได้คร่าวๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ที่สำคัญเลยก็คือบทสรุปที่แทบจะปูไว้เลยว่าต้องมีภาคต่อแน่ๆ ซึ่งเราก็อยากให้มีเพราะว่าตัวละครที่เราชอบที่สุดในสามก๊กเนี่ยยังไม่ได้โผล่มา แต่ว่าต้องโผล่มาแน่ๆ ถ้ามีภาคต่อก็ปูไว้ซะขนาดนั้น ว่าจะพูดเนื้อเรื่องนิดเดียวก็พูดมาซะเยอะเลย WoLong สำหรับเราเป็นเกม Souls-like ที่มีการต่อสู้ที่ดุเดือดมาก ตั้งแต่ตัวละครทหารเดินดินยันบอส แทบจะทุกตัวเนี่ยโจมตีแรงมากๆ อาจจะต้องทำความคุ้นเคยช่วงต้นเกมพอสมควร แต่ว่าพอจับทางได้เนี่ยก็จะพบว่าเกมนี้มีทางเลือกในการต่อสู้เยอะมากๆ เฉพาะอาวุธก็ปาเข้าไป สิบ กว่าชนิด แต่ละชนิดก็จะมี moveset เป็นของตัวเอง แล้วก็ยังมีพวก wizard spell ที่เปิดโอกาสให้เราสวมบทเป็นนินจาคาถา ขว้างสารพัดเวทมนต์ใส่ศัตรู ช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ว่าพอ status สูงๆเนี่ย บอสก็มีสะดุ้งอยู่เหมือนกัน เราเล่นสาย Poison ช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าโกงมาก ปาพิษไปแล้วก็วิ่งหลบอย่างเดียว จนศัตรูตายก็มี เรียกได้ว่ามีอะไรให้ทดลองเล่นเยอะมาก และก็ไม่ต้องกลัวว่าตัวจะแตกเพราะว่าอัพ status มั่ว เกมนี้เราสามารถ re status ได้เรื่อยๆ เป็นอะไรที่ใจดีกับผู้เล่นสุดๆ ง่ายๆเลยก็คือเราประทับใจระบบ combat เกมนี้มากๆ อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะไม่เกี่ยวกับตัวเกม เป็นระบบการตกแต่งชุดเกราะและอาวุธ ถ้าเราไม่ได้ชอบดีไซน์ของชุดเกราะแต่ว่าจำเป็นต้องใช้เพราะมี status หรือค่าพลังบางอย่างที่มันเอื้อต่อสายการเล่นของเรา เราสามารถเปลี่ยน skin ของมันได้ มันก็คือระบบ layer คล้ายๆกับของ Monster Hunter นั่นแหละ สายแฟชั่นอย่างเราถูกใจสิ่งนี้มาก ได้ดูดีพร้อมกับ stat งามๆ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ รวมๆก็น่าจะประมาณนี้ เรา enjoy กับตัวเกมมากๆ และก็คาดหวังกับภาคต่ออยู่อย่างที่บอก หวังว่าจะมีข่าวคราวในอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ และก็ตอนนี้เรากำลังรอเล่น Resident Evil สี่ Remake อย่างตื่นเต้น ได้ลอง demo ไปแล้วก็แทบบ้า <laughs> อดใจไม่ไหว อยากวาร์ปไปตอนเกมออกเลย อยากเล่นมากๆแล้ว คิดว่าถ้าเล่นจบคงจะได้มาพูดคุยกันใน FANART อีกรอบ ยังไงก็เดี๋ยวไว้มาคุยเล่นกันใหม่